สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะต้อนรับเข้าสู่รายการคู่เมาคู่มันนะคะวันนี้ก็มาคนเดียวนะคะพี่อ้วนติดธุระนะคะช่วงนี้ก็นี่เลยค่ะนะคะยังมีแจกกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับนะคะละครจากช่อง3นะคะละครที่เรตติ้งดีที่สุดนะคะก็คือเทพธิดาปาลานะคะก็ยังแจกเหมือนเดิมนะคะสำหรับนี่เลยค่ะเป็นที่แขวนนะคะใครที่ส่ง SMS มานะคะเป็นคนที่10 20 30นะคะก็รับไปเลยนะคะสำหรับที่แขวนนะคะไม่ว่าจะเป็นแขวน เสื้อแขวนอะไรก็แล้วแต่นะคะมีลายเซ็นนะคะของดาราช่อง3นะคะพระนางในเรื่องด้วยนะคะมีลายเซ็นของคุณแพทณปภานะคะแล้วก็อาร์ตพศุตม์บานแย้มนะคะใครที่อยากได้ก็ส่ง SMS มานะคะพูดคุยในรายการนะคะ4247791นะคะย้ำนะคะ4247791นะคะส่วนสายโฟนอินของเรานะคะ026641414-5นะคะวันนี้มาคนเดียวนะคะช่วยโทรกัน มาคุยมาเมาส์กันเยอะๆเลยนะคะมากันที่ข่าวแรกแล้วกันนะคะจากหนังสือพิมพ์สยามดารานะคะเขาบอกว่า ลูกตลกหม่อมเหยินนะคะรอดคุกนะคะคู่กรณียอมความเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อหลายเดือนก่อนนะคะกรณีของหม่อมเอ็มนะคะหม่อมเอ็กซ์โทษทีกับหม่อมเอ็กซ์ที่เขาบอกว่าไปมีข่าวขึ้นหน้าหนึ่งนะคะว่าไปเกิดกรณีแบบว่าเหมือนเมาแล้วก็ข่มขืนนะคะแฟนของเพื่อนนะคะล่าสุดนี้นะคะเขาบอกว่าหม่อมเอ็กโต้นะคะยัดเงินนะคะล้มคดีข่มขืนนะคะเขาบอกว่าหม่อมเอ็กนะคะรอดคุกนะคะหลังเคลียร์ข่มขืนลงตัวนะคะลูกตลกเนี่ยยันเปล่ายัดเงินหยุดคดีนะคะเซอร์ไพรส์ขอบวชนะคะอ่ะนะคะก็เป็นคดี ที่ตอนนี้เป็นประเด็นขึ้นหน้าหนึ่งนะคะของหนังสือพิมพ์นะคะบันเทิงหลายฉบับเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะเขาบอกว่านี่เลยค่ะเขาบอกว่าแล้วก็ล้างสิ่งอัปมงคลออกจากชีวิตก็บวชเสร็จก็จะล้างสิ่งอัปมงคลออกจากชีวิตนะคะในปลายเดือนมกราคมนี้นะคะเขาบอกด้านคู่กรณีเนี่ยยอมจับมือนะคะพร้อมถอนแจ้งความเร็ววันนี้นะคะ ข่าวความคืบหน้านะกรณีนายอัศนัยนะคะเทศวงศ์นะคะหรือหม่อมเอ็กซ์นะคะลูกชายของหม่อมเหยินนะคะตลกชื่อดังนะคะที่ได้ก่อคดีเนี่ยอื้อฉาวนะคะล่อลวงน้องจอนะคะนามสมมุติเนี่ยป่าซึ่งเป็นเมียของเพื่อนรุ่นน้องนะคะที่สนิทกันนี่นะคะ วงเล็บชื่อป้องนะคะหรือนายภัคภูมินะคะภักดิภูมินะคะภักภูมินะคะชัยเดชนะคะ ไปข่มขืนกระทำชำเรานะคะภายในอพาร์ตเมนต์รายวันแห่งหนึ่งนะคะย่านรามอินทรานะคะจนกระทั่งเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยพร้อมสามีเนี่ยได้เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจบางเขนนะคะเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมนะคะของปีที่แล้วนะคะที่ผ่านมานะคะล่าสุดนะคะเมื่อช่วงเวลานะคะอะไรนะคะ นั่งทับไวเลสเหรอคะ นะคะเขาบอกว่าล่าสุดนะคะ เมื่อช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 4 มกราคมนะคะ ที่ผ่านมาทางหม่อมเอ็กซ์นะคะ พร้อมสามีของผู้เสียหายนะคะก็คือคุณป้องนะคะหรือนายภัคภูมินะคะและก็นายสิทธิศักดิ์นะคะทองศรีทนายความได้ร่วมกันแถลงข่าวยุตินะคะความบาดหมางกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ห้องชั้น 3 นะคะภายในคอนโดแห่งหนึ่งนะคะย่านลาดพร้าว 48 ท่ามกลางสื่อมวลชนที่แห่กันไปร่วมทำข่าวกันอย่างแน่นขนาดนะคะเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีข่าวอะไรดังๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะในเบื้องต้นเนี่ยทางทนายความนะคะกล่าวแจ้งในเบื้องต้นทันทีว่านะคะทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้มีปัญหาเรื่องของคดีข่มขืนกระทำชำเรานะคะ จึงได้นัดแถลงข่าวกับสื่อมวลชนเพราะต้องการที่จะยุตินะคะความบาดหมางเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะคะการพูดคุยนะคะของทั้งคู่และอ้างเพียงว่านะคะเป็นการเคลียร์กันเพื่อรักษาภาพพจน์ของทั้งสองฝ่ายรวมทั้งต้องรักษา ความสัมพันธ์ที่เคยมีมาของทั้งคู่รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะคะโดยปราศจากเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะจากนั้นผู้สื่อข่าวได้มีการซักถามเกี่ยวกับเรื่องคดีที่ผ่านมานะคะกับทางคุณป้องนะคะสามีของน้องจอนะคะ ถึงสาเหตุการยอมความในครั้งนี้นะคะซึ่งคุณป้องเนี่ยตอบกลับมาว่านะคะผมเองก็ได้ปรึกษากับแฟนของผมแล้วก็เหมือนกันว่าปีใหม่เนี่ยอยากจะให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตใจจริงเนี่ยผมก็ตัดขาดกับพี่เขาไม่ได้ความรู้สึกดีๆเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ถ้าเป็นคนอื่น <coughs> คงไม่นะคะแต่นี่เป็นพี่เอ็กซ์นะคะป้องกล่าวด้วยสีหน้าเฉยชานะคะก็ดีแล้วนะคะถ้าเกิดสมมติว่าตกลงกันได้นะคะก็สามารถที่จะเคลียร์กันได้ก็เป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งนะคะมากันที่อีกข่าวหนึ่งแล้วกันนะคะยังเป็นข่าวที่สำนักข่าวหลายสำนักข่าวนะคะเกาะติดอยู่นะคะเกี่ยวกับ กรณีของการปลอมอายุนะคะของนาธานโอมานนะคะจากสยามดาราเช่นกันนะคะนาธานนะคะเขาบอกว่าพ้นเยาวชนดีเด่นแล้วนะคะ2เด็ก RS นะคะส่อสวยนะคะปลดนาธานนะคะพ้นเยาวชนดีเด่นพ.ศ. 2549 นะคะส่วนนักร้องจอมอื้อฉาวเนี่ยจะเอาโล่มาคืนหรือไม่เนี่ยให้ขึ้นอยู่กับนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ยังเป็นประเด็นที่ยืดยาวอยู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมีการพูดคุยกับคุณลีน่าจังนะคะทนายความสามารถนะคะที่ก็บอกว่าเข้าไปยื่นมือช่วย เรื่องของการ เรื่องเงินนะคะของคุณสมานใช่ไหมคะที่เป็น แม่บ้านนะคะเขาบอกว่านี่เลยค่ะนะคะ เขาบอกว่าแล้วแต่สามัญสำนึกนะคะแล้วก็สองพนักงาน RS นะคะสอดโดนหางเลขทั้งแพ่งและก็อาญานะคะด้านอดีตแม่บ้านเนี่ยออกมาวินวอนนะคะอีกครั้งให้นำเงินมาไถ่ถอนนะคะก่อนนะคะออกมานะคะเขาบอกว่าที่จะโดนยึดนะคะพร้อมแจ้งความนะคะ5 มกราเนี่ยไกล่เกลี่ยขอเคลียร์แค่2 ต่อ 2 โดยไม่มีทนายหรือแม่บุญธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะจากกรณีที่นายนาธานโอมานะคะนักร้องจอมอื้อฉาวเนี่ยถูกตำรวจเนี่ยสอบประวัติย้อนหลังนะคะเนื่องจากมีการปลอมแปลงประวัตินะคะเข้า รับรางวัลเยาวชนดีเด่นปีพุทธศักราช 2549 เนี่ยล่าสุดเมื่อวันที่ 4 มกราคมนะคะนายกิตตินะคะสมานไทยเนี่ยผู้อำนวยการนะคะสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพนะคะและก็พิทักษ์เด็กเยาวชน และก็ผู้ด้อยโอกาสนะคะและก็ผู้สูงอายุนะคะร่วมกับคณะกรรมการเนี่ยได้ประชุมและก็สรุปนะคะ มตินะคะถึงเรื่องนี้นะคะได้โดยได้ถอดสิทธิ์การเป็นเยาวชนดีเด่นนะคะของนายนาธานโอมานนะคะออกไปแล้วนะคะส่วนจะยึดโล่คืนหรือไม่นั้นเนี่ยนะคะก็ แล้วแต่นายนาธานนะจะเอามาคืนหรือไม่นะคะแล้วก็ในด้านของจะเอาผิดเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยนายกิตติกล่าวเพิ่มเติมว่านะคะได้เสนอไปทางกระทรวงพัฒนาสังคมและก็ความมั่นคงของมนุษย์นะคะเป็นผู้ดำเนินการแทนนะคะและจะมีการตรวจสอบนะคะประวัติของอดีตนักร้องดังนะคะย้อนหลังไปอีก10 ปีส่วนในด้านบริษัท RS นะคะได้ส่งจดหมายขอโทษชี้แจงมาว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปลอมแปลงประวัติแต่ใดๆทั้งสิ้นนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยมีผู้กล่าวอ้างมาว่า2พนักงานของบริษัท RS เนี่ยนะคะได้มีส่วนเกี่ยวข้องคือนางสาวรุ้งตะวันนะคะสงวนพงศ์นะคะผู้จัดการแผนกประชาสัมพันธ์องค์กรและก็นายณัฐยานะคะณัฐยานะคะชาญกุลนะคะอดีตผู้จัดการ ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์และก็เป็นผู้นะคะเช็คเอกสารอนุมัติประวัติของนาธานและเขาบอกว่าและจะเล็งเอาผิดนะคะทางคดีทั้งแพ่งและก็อาญาต่อไปนะคะในวันเดียวกันนะคะที่บ้านเลขที่ 42 นะคะอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะคะเขาบอกว่านางสมานนะคะสุขดังโทษทีค่ะนางสาวสมานสุขเสริมนะคะผู้เสียหายเนี่ยที่ฟ้องนายนาธานโอมานนะคะฉ้อโกงพร้อมด้วยนางปิ่นนะคะสุขเสริมอายุ 83 ปีมารดานะคะและก็พี่ชายน้องสาวนะคะ ได้ออกมาขอร้องให้นายนาธานเนี่ยนำเงินมาไถ่ถอนที่นา6แปลงนะคะจำนวน 30 ไร่นะคะแบ่งเป็น จำนองธนาคารไว้3แปลงแล้วก็ฝากขายอีก3แปลงนะคะซึ่ง3แปลงที่ฝากขายอีก3เดือนนี้นะคะหากไม่นำเงินมาจ่ายเนี่ยก็จะถูกยึดนะคะที่นาทันทีนะคะนายนาธานได้ไถ่ถอนที่นาให้หมดอยากให้นายนาธานนะไถ่ถอนที่นาให้หมดทุกแปลงนะคะจะได้ถอนแจ้งความนะคะถ้าคิดว่าเงินที่ยืมไปเนี่ยไม่ถึง 7.5 แสนบาทนะคะก็จะนำเงินมาไถ่ถอนเองนะคะเงินที่เหลือจะไม่เอาทุกบาทนะคะแล้วก็จะคืนให้หมดนะคะขออย่างเดียวคือขอที่นาคืนนะคะอ่ะนะคะก็เป็นกรณีที่หลายคนกำลังติดตามอยู่เกี่ยวกับกรณีของนาธานโอมานนะคะ แล้วก็ยังมี ดารานะคะป่วยอีกคนหนึ่งนะคะน้องพลนะคะก็บอกว่า ผลผ่าตัดนะคะพลเตรียมออกจากโรงพยาบาลนะคะพลพูนพัฒน์นะคะดาราจากช่อง7นะคะอาการดีขึ้นแล้วนะคะหลังผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีนะคะแต่ยังคงอาเจียนเนื่องจาก